เอาลายเนื้อสวยๆมาล่อกันก่อนเลยเป็นร้านนั่งชิลนั่งดื่ม
ค่ะ
feel อารมณ์เหมือนเราไปตั้งแคมป์ที่เขาใหญ่เลยค่ะทั้งหมูกระทะแจ่วฮ้อนส่วนอันนี้จะเป็นตำเฉิดฉายซึ่งเป็น
มี
signature ของที่ร้านเขาเลยค่ะรสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะนัวหลุดโลกไปเลยค่ะมาต่อกันด้วยเมี่ยงสามชั้นนะคะน้ำจิ้มของเขาอืมแซ่บเกินแค่ออเดิร์ฟนะคะเรามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนเมนูเขาก็มีเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยทีเด็ดมาแล้วค่ะเอาจริงนะคะไม่เคยทานแจ่วฮอนที่น้ำซุปรสชาติเข้มข้นขนาดนี้มาก่อนจะเป็นเนื้อน่องลายนะคะสังเกตไหมคะว่าเขาสไลด์มาได้บางกำลังดีมากไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเลยค่ะแต่ว่าทานคู่กับแจ่วมันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะจ๊ะแล้วน้องเขานะคะนุ่มเด้งมากไม่มีความเหนียวเลยสักนิดสบายนางน้องเขาก็ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะมาก feel แคมป์ทั้งที่จะขาดหมูกระทะไปได้ยังไงคะชอบกากหมูเหมือนกันบ้างคะในกรุงเทพก็เพิ่งจะเจอเนี่ยแหละค่ะหมูกระทะที่มีกากหมูด้วยช่วงนี้อากาศหนาวๆนะคะได้มาทานหมูกระทะมันช่างเข้ากันดีสุดๆไปเลยค่ะชั้นนี้กว่าจะกรอบได้นี่เผลอไม่ได้นะคะหายทุกทีจิ้มเขาเด็ดมากค่ะถึงขนาดซื้อเป็นขวดกลับบ้านเลยทีเดียวต่อกันด้วยกับแก้มนะคะเอาไว้ทานคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆจะเป็นหม่าล่านะคะย่างมาแบบฉ่ำๆเลยจ้าลูกชิ้นปิ้งเอยบาร์บีคิวเอยโอ้โหมีหมดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะยังไม่พอนะคะเขายังมีแนวอิซากายะอาหารญี่ปุ่นครบจบที่เดียวจริงๆไก่คาราเกะครีปลากระเบนเห็ดย่างนี่มันคือกับแกล้มชั้นเลิศชัดๆแนะนำเลยค่ะที่นี่
ค่ะ มา นี่ เมนู ค่ะ อันนี้ ไม่ นะ ค่ะ จ้ะ ใคร ยิ่ง สาม นำ มา อันนี้ ลูก ค่ะ ค่ะ แนะ
The Camp เจ็ดจะมาเป็นคู่เป็นครอบครัวหรือจะมา
แปด
hang out กับแก๊งเพื่อนๆเหมาะมากค่ะบรรยากาศชิลๆค่ะมีเพลงฟังเบาๆยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆรีบตามมากันนะคะ